กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันขออนุญาตนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของดิฉันโดยส่วนตัวนะคะ จากการที่เห็นเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะ ได้ทรงกราบพระบาทของสมเด็จพระเทพแล้ว พลันในหัวใจดิฉันก็นึกถึงท่านผู้หนึ่งนะคะ ที่มีกริยานอบน้อมและก็กราบได้งดงาม นั่นก็คือท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีค่ะ ก็ในการที่เลี้ยงดูอบรมเจ้าฟ้าทีปังกรนั้นนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลเจ้าฟ้าทีปังกรด้วย ดังนั้นการที่เจ้าฟ้าทีปังกรมีกริยาที่นอบน้อมในการกราบนี้นะคะ ส่วนหนึ่งดิฉันก็ขอยกความดีนี้นะคะ ให้กับผู้ที่ดูแลเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทุกๆพระองค์ทุกๆท่านนะคะ ก็เลยนำภาพเจ้าคุณพระนะคะ ที่เจ้าคุณพระเนี่ยนะคะ กราบได้งดงาม กราบได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดิน พื้นถนนนะคะ กราบโดยที่ไม่ได้รังเกียจพื้นดินเลยนะคะ ลงไปทั้งตัว นั่งไปทั้งตัว กราบพระด้วยความเคารพยิ่งนะคะ ซึ่งหาได้ยากนะคะ ดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นท่านเจ้าคุณนี่แหละค่ะ ที่กราบได้งดงามนะคะ กราบได้อย่างนอบน้อมนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านเจ้าคุณยังไม่ได้ออกสื่อนะคะ แต่พวกเราคนรักพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็คิดถึงท่านอยู่เสมอนะคะ ก็เลยนำภาพมาฝากกันค่ะ
บารมีทวีเกลิกลา ปวงประชาแซ่ซ้องชื่นชม กิริยาสุภาพงามสม เริงรื่นรมสุขสมดวงหทัย จอมเจ้าคุณพระศรีนีนาถองค์พิลาสกัลยาณี นอบน้อมคล้อยขับคำวจีใสส่องราศีดังมณีเพลิดพลาย ท่านทวินในศีลธรรม ปฏิบัติตามคันลองบ่เสื่อมคลาย คุณพระธรรมน้อมนำฤทัยจันลงใจทำรงศาสนา